พิซซ่ามาส่งครับ
ส่งให้ใครอะคะ
คุณป่านทอครับ
ฮะ นี่ยังไม่เที่ยงตรงเลยสั่งอาหารขึ้นมาแล้วเหรอ
พี่คะคือป่านไม่ได้สั่งนะคะป่านไม่ได้เป็นคนโทรสั่งเลยค่ะเปล่าค่ะ
แล้วใครจะสั่งเหรอหล่อน
อ๋อเหรอ อ๋ออย่างนั้นคงจะมีคนสั่งให้กระมัง
โทษนะคะ โทษนะคะคุณใครเป็นคนโทรสั่งเหรอคะ นายชายแดน นายมาทำอะไร
เขารู้แล้ว
วันนี้ มาทำอะไร
ก็ ผมมาเช็คดูไงว่าแฟนผมมีคนมาจีบหรือเปล่าก็ห่วงอะรักของเขานะ
นายนี่เสียวจริงๆเลยดูสิมีใครหรือเปล่าเรา
ก็ไม่เห็นมีนะ <laughs> ว่าแต่ผมไม่ได้มาเช็คอย่างเดียวผมเอาพิซซ่ามาฝากด้วยโอ้หน้านี้อร่อยมากเลย
เหรอหน้าอะไรอ่ะ
พิซซ่าน่ารัก
อุ้ยขอโทษค่ะ
หรือว่าจะเอาอีกสักหน้าหนึ่ง
หน้าอะไรเหรอ
พิซซ่าหน้าตาดี อิ่มแบบอิ่มเลย เอามันไปทิ้งได้ไหมครับ ฮะ
เปล่า อะไรเนี่ย